สวัสดีครับผมเอิร์ทเขาช่องตะโกนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม คลิปต่อจากนี้อาจจะมีภาพและเสียงไม่ค่อยชัด หรือวิดีโอนั้นดูแล้วมีอาการเวียนหัว ผมต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ
มีชื่อไหมตัวนี้ รถถัง เจอรถถังครับผมท่านผู้ชม
พี่น้อย อ้าวนอนยังไงไม่เห็นช้างน่ะ เฮ้ย ไม่เห็นแล้วนะ โอ้ยก็เดินฉากกระท่อมมานี่เมื่อกี้นี่ เออ นอนยังไงก็นอนหลับพักครับเนี่ยเด้อ
เขาอะไรที่จริง ที่จริงเขาช่องนั่นแหละมันลบไปเขาช่องนั่นแหละ
เดี๋ยวลงไป เมื่อกี้ก็ยืนอยู่นี่เลยล่ะ เจ๊ไหน นี่ไม่เห็นช้างเนี่ย
เห็น
นี่เดี๋ยว นี่ เออเข้าตรงนี้ ตรงนี้โอ้รถไปรับ ไปดีไปได้นู่นไง
นู่นไงนู่นไง
นู่นนู่นครับ
นู่นไงเดินนู่นจุกกุ้ยจุกกุ้ย
นะครับเห็นแต่หลัง ในกล้องนะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะ ระยะการ พ่อใหญ่กับ ผมนะครับประมาณสองร้อยเมตรนะครับ
ยังไม่มายังไม่
ตอนนี้เราถึงคู ทันช้างนะครับฝั่งทิศตะวัน ออก โอ้ โห มันจริงๆ
ยังไงต้องยังไงต้องทำเป็นภาษานะ
ใช่ภารกิจของเราคือต้อง ผลักดันพ่อใหญ่
ถ้าเราตามมาทันเขาก็ไปอยู่ห้องคนเดินดี
อ๋อ
ยังยังครับ ยังยัง อยู่ในป่าอยู่
อยู่ในป่านะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
ยังครับ
พ่อใหญ่รถถังครับยังอยู่ในป่านะครับยังไม่ข้ามคู ที่
เพียงอยู่นั่นแหละครับ พี่น้อย
มีลูกบอลไหม
จุดลูกบอลจากลูกดิ
เดี๋ยวมาอยู่
นี่นี่เอิร์ดนี่
จุดลูกบอลไหม
จะไปข้างหน้าเลยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ให้ให้ทางให้นุ่นให้ทางนู่นจุด
ครับผม
เอาลูกบอลไปหน่อย
โยนได้ไหม ซ้ายไปขวา โอเค
ครับครับ
ได้ ได้ ระวังจุดเลยไม่ต้องเข้าไปใกล้ จุดเลยจุดเลยอย่าเข้าไปใกล้ ตามเขามานานแล้วเขาจ้องอยู่นะ เฮ้ยประมาณไม่ได้ด้วยนะ
ที่ว่าอารมณ์ดีมันอิ่มแล้ว
อืม
กินนานมันจะคนตกสามชั่วโมง
โอ้โหเพลงดีนะ
ของปลอมเอิร์ด
อืมเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กหัวจีย้อนกลับไปเนาะ
เอา
โยนเหล่านะ
จุดเลยจุดโยนเลยเอ็ด จุดไป
มันหักโคนหรือเปล่า
จุดเลยโยนลงไปควรช่างมันอ่ะ
อยู่ข้างๆดิใช่ไหม
เออ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันทำ ยังยัง
ขอปลาแล้ว ขาดมานานแล้ว
เอาข้ามตัวไหนบอก
มันยังว่าอยู่
เอานี่นี่นี่
เอาสังเกตครับ เอ๊ะไอ้รถถังใกล้เลยครับ เข้าไม่ถูกที่ครับ
เอ้า
อ่าน
ไปไป
ไปครับโชคดีครับ
โชคดีโชคดี
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ไปไปไป
ไปครับไป
กินเยอะแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเออพอแล้วพอแล้ว
โอ้โห ออกซ้ายหรือขวา
ไปใต้
ฮะ
ไปใต้ไปนี่
เออโชคดีโชคดี
ทักทายใหญ่เลยครับ
เออ
ผู้ใหญ่รถถังทักทายใหญ่เลยครับ นะครับ
นี่ครับทางที่ผู้ใหญ่ อ๋อนี่ไง
เส้นทางผู้ใหญ่รถถัง
คือทางนี้มันจะเขาจะจำทางที่เขาใช่
เสียง ใช่
ไหมโอ้ครับ
ที่ทำลายเขาไง
เสียงเสียงมุดโดนรั่วตรงนี้ไงที่เขาไอ้ตัดไม้ขวางไว้เนี่ย
อืม
ทางขวาเมื่อกี้เขาดึกว่าที่นู้น มันก็ได้วิ่ง
มันก็กันไว้มันโค้งไปนะเอา
โอ้
ยังอยากนี่นะปุ๊บปิ๊ปุ๊บปิ๊
หมอมาหมุนอยู่นี่
ไปไหนวะไปดีหรือไปไม่ไปวะนี่ไปหมุน
คือกำลังตัดสินใจใช่ไหม
เนี่ยมันรู้จักดีดีจักดี
นี่ใช่ไหม อ๋อเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนเราเราเราขุดอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่คือว่าตะกุยมันไปข้างหน้าคือช้างมันหันหน้าไปทางนู้น
อ๋อ
นี่แหละเวียคล้ายๆมันเราเดินเลยนี่
เออเราเดินเนี่ยเออเล็บถอดรองเท้าเดินเนี่ยเล็บจิกไป
ครับอ๋อ ครับ
บางคนมาดูถ้าไม่รู้ก็ว่าเอ้าช้างไปนี่ได้นี่ตามไป ตัวดูเนี่ยดูแต่รอยเล็บมันว่ามันจิกไปทางไหนถ้ามันจิกไปทางไหนหันหน้าไปทางนั้นเลย
ครับ อ๋อนี่ครับผมเป็นลักษณะเท้า จิกเล็บจิกดินนะครับ
อืม นั่นแหละ เดี๋ยวเอ็ดดีมาเดี๋ยวมันให้รายละเอียดนี่
ครับผม นี่รอย รอยผู้ใหญ่ขี้ไว้อึไว้ อึเป็นหย่อมๆ
มันลงมาแล้วรอบนึง
นี่ฮะ ขี้เป็นหย่อมๆนะฮะพ่อใหญ่รถถัง เอ้าพี่แทน
มาแล้วอันนู้นน่ะ
มาจากไหน
ในสวนอยู่ไหนนี่
มากรีดยางไอ้นี้
นี่ของแกแปลงนึง
มึงไปเฝ้าไอ้ยางเลยภูมิ
นี่ไงของหน้าหลาน
แล้วมีคุณพ่ออะไรมา เดินมาเมื่อวาน
ว่าหายขาดนักกูในมีใครหาหาใคร ที่ หาที่ร้านกันแล้ว ยังอยู่นั่นเลยอยู่ก็พี่ปอไป
ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจกับเจ้าหน้าที่ และพวกเรา กลุ่มอาสาด้วยครับ